นี่แหละฮะ ปริศนา เดอะมิวสิคัล
อือหือ
นะฮะเคยสร้างความประทับใจในรูปแบบของละครมาแล้ว กลับมาคราวนี้ชายพจน์กับปริศนาในรูปแบบของ musical นะฮะ นักร้องตู่ภพธรนะครับ มารับบทท่านชายคู่กับโรสอริสเบธนะครับผมรวมถึงศิลปิน เอ เอฟ ไม่ว่าจะเป็น Natthew ไผ่งาม ลูกโป่งตีนะฮะหนิม แล้วก็แอนครับ
ดูตาขาเธอเรียวเธอเสิร์ฟไปสปินงามเชียวลูกหมุนเดียวเธอวินเลย ยิ่งดู ยิ่งอยากรู้สิ่งที่ซ่อนไว้ ปริศนา ข้างไทยอยากไข ใจเธอดู
น้องทุกคนนะครับทั้งน้องโรสแล้วก็น้อง Natthew ลูกโป่งน้องแอนน้องหนิมตีทุกคน <laughs> ทุกคนเลยมีความสามารถมากๆครับแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาเล่นปริศนานี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมือนอมตะของเมืองไทยเราเลยนะครับเรื่องหนึ่งครับ
เพลงทุกเพลงนะคะในปริศนา The Musical นี้ก็คือจะไม่มีใครเคยฟังมาก่อนเลย เพราะว่าแต่งขึ้นมาใหม่หมดเลยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่ทำมาเป็น The Musical เป็นละครเพลงด้วยค่ะสำหรับโรสเคยอ่านนิยายค่ะ เคยอ่านนิยายมาก่อน
ครับ
สำหรับปริศนา The Musical นะคะ คือจริงๆลูกบอกว่าเวลาใครพูดถึงละครปริศนาเนี่ยลูกบอกว่าทุกคนนึกออกแน่นอนว่าปริศนาคืออะไรเรื่องอะไรนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยพิเศษมากเลยเพราะว่าเราร้องเพลงด้วย คือ character หรือว่า dialogue ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวไม่ใช่แสดงอย่างเดียว เรามีการร้องเพลงเป็นองค์ประกอบด้วย อันนี้ก็คือน่าสนใจมากๆค่ะ
เรื่องเรื่องเต้นนี่รู้สึกว่าพี่ตีพี่ตีจะถนัดถนัดมาก
ไม่ต้องบวยไม่ให้ผมด้วยเหรอครับ
ครับ
เป็นเป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดเลยถนัดน้อยที่สุดเลยครับ แต่ว่าก็ก็จะพยายามเต็มที่เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาให้โอกาสพวกเรามาแล้วนะครับก็พวกเราเต็มที่แน่นอน
ละครเวทีนะครับปริศนา The Musical นะครับผมเล่นวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับแล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมนะครับที่ M Theater นะครับรายได้เรามอบเข้ามูลนิธิด้วยนะครับโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับผมก็เรียกได้ว่ามาพบความสนุกสนานจากพวกเราแล้วก็ได้ทำบุญทำดีด้วยครับผม
ใครที่ปลื้มกับมาดของท่านชายพจน์และหลงเสน่ห์ความน่ารักของปริศนานะคะ ก็จับจองบัตรและไปชมกันได้ โดยรายได้จะนำไปสมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาอีกด้วยนะคะ
คณะกรรมการมูลนิธิเอ่อคณะกรรมการทุกท่านนะคะยัง